สวัสดีค่ะ สุกใสงามยิ่งค่ะ ทำนัดสามสายกับโค้ชกบค่ะ ขอแจ้งรายละเอียดค่ะ คือตัวข้าพเจ้าเนี่ย ผู้ติดอ่าง อาจจะใช้เวลาเกิน5 นาทีที่กำหนดแต่จะพยายามทำให้เต็มที่ค่ะ สวัสดีค่ะกบสบายดีไหมคะ
จ้าสวัสดีค่ะพี่สุกใสสบายดีค่ะพี่
สะดวกคุยไหมคะ
สะดวกจ้าพี่ใสล่ะเป็นไงบ้างช่วงนี้สบายดีหรือเปล่า
อ๋อพี่ก็เป็นโควิดเพิ่งอาจจะหายอะค่ะ แล้วก็ กบล่ะคะสบายดีไหมคะ
อ๋อสบายดีค่ะยังไม่เป็นนะแต่รอบบ้านก็คือเป็นกันหมดแล้วเนาะ
ค่ะแล้วก็กบเนี่ยเจอผลกระทบจากวิกฤตโควิดบ้างไหมคะ
ก็มีนะพี่สายก็คือมันต้องอยู่บ้านนะไปทำมาหากินอะไรไม่ได้ตอนนี้ก็คือประหยัดกินประหยัดใช้สุดๆเลยอ่ะพี่สาย
แล้วว่ากบเนี่ย มีการวางแผนรับมือ กับช่วงนี้อย่างไรคะ
ยังมองทางไม่ออกเลยอ่ะพี่สาย
อ๋อพี่น่ะคิดว่าโควิดเนี่ยคงอาจจะอยู่กับเราไปอีกนานเลย แล้วพี่เนี่ยก็เจอผลกระทบเหมือนกันพี่แบบก่อนเลยคิดว่าต้องหารายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทางเพราะว่าในตอนเนี้ยหรือว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยนะกบ พี่น่ะมองว่าในเหตุการณ์แบบเนี้ยธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันน่าสนใจมากๆเลยนะแล้วก็ตอนเนี้ยพี่ได้เข้าร่วมโปรเจกต์ปลดหนี้กับคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยร้อยล้านค่ะ
อ๋อเป็นงานออนไลน์กบไม่เคยทำเลยสิพี่สายกบจะทำได้เลย
อ๋อกบเหมือนกันเลยนะคือว่า ตอนแรกๆกันเนอะพี่เนี่ยก็ไม่ถนัด พี่ก็ไม่ถนัดทำไม่เป็นเหมือนกันแคปหน้าจอไม่เป็นทรงอะไรไม่เป็นแต่ว่าพอพี่มีโอกาสได้เข้าไปรวมธุรกิจอินของ Indeem มันเนอะก็มีทีม มีที่ปรึกษาเนี่ยคอยช่วยเหลือ สอนงานจนพี่เนี่ยเป็นแล้วก็มาว่าเขาว่าจะ พาเราทำ เขาว่าจะพาเราทำ พี่เนี่ย คิดว่าขอให้กบเนี่ย ทำมาตามที่ว่าเขาว่าสอนเนี่ยกบก็สามารถจะทำได้เพราะว่ากบเป็นคนเก่งอยู่ แล้ววันเนอะ
มันเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าตอนนี้โหเยอะมากเลยนะพี่สายกบกลัว
กบไม่ต้องกังวลเลยตรงขอเนี่ยเพราะว่า Indeem น่ะ เป็นบริษัทที่คุณกองอ่ะท่านอ่ะเป็นประธานแล้วคุณกองอ่ะเขาว่าเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของสังคม ดังนั้นคุณกองเนี่ยเขาก็จะไม่ทำอะไรที่ว่า ไม่ถูกกฎหมายอ่ะนะแล้วก็ที่สำคัญ Indeem เนี่ยมีสคบ รับรอง เราจะสามารถตรวจสอบได้ทุกช่องทางเลยแล้วว่าอีกอย่างหนึ่ง พี่เนี่ยเป็นข้าราชการทำงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยอง พี่คงจะมาทำสิ่งที่ผิดกฎหมายแน่ๆขอให้กบ มั่นใจได้เลยค่ะ
เออแล้วมันต้องใช้เงินลงทุนไหมอ่ะช่วงเนี้ยกบไม่มีรายได้อะไรเลยอ่ะพี่สาย
อ๋อกบพี่น่ะเข้าใจว่าในยุคนี้นะ ไม่มีเงินกัน เจอปัญหานี้กันทุกคนเลยเพราะว่ามันเกิดมาจากพิษเศรษฐกิจและก็เป็นการระบาดของโควิดนะ ทีนี้เราว่าจะหาวิธีเริ่มอย่างไรและก็มีช่องทางไหนที่ว่าเรา ที่เราจะช่วยหาเงินเพื่อให้เราเนี่ยเริ่มไม่ธุรกิจ Indeem ตัวนี้ได้อะเนอะ
แล้วมันต้องทำไงอ่ะพี่สาย
คือว่า พี่เนี่ยอยากจะให้กบเนี่ยได้เจอกับ น้องสาวพี่เนอะ เพราะว่าน้องสาวพี่คนเนี้ยเขาว่าเป็นมืออาชีพเขาทำงานกับคุณกองมา2 ปีแล้ว เขามีรายได้มาก กว่า400,000แล้วก็เขาว่าเป็นคนหนึ่งที่เขา ว่าก็ไม่ได้รับผลกระ